กลุ่มก่อความไม่สงบที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มรัฐอิสลามแห่งอิรักและดินแดนตะวันออกหรือ ISIL ได้เผยแพร่ภาพที่พวกเขาอ้างว่าได้สังหารหมู่ทหารอิรักจำนวน 1,700 นาย หลังบุกยึดเมืองทิกริตซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของอดีตประธานาธิบดีซัดดัม ฮุซเซนแห่งอิรัก ขณะที่โฆษกของกองทัพอิรักออกมายอมรับว่าเป็นภาพจริงที่เกิดขึ้นในจังหวัดซาลาฮุดดิน นอกจากนี้ยังพบร่างของเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน 12 นายถูกเผาในเมืองนี้ด้วยการเปิดเผยภาพการสังหารโหดของกลุ่มนี้มีขึ้นในขณะที่กองทัพอิรักกำลังพยายามยึดคืนหลายเมืองที่ถูกกลุ่ม ISIL ยึดไปแบบสายฟ้าแลบเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยผู้นำทางทหารของอิรักอ้างว่าสามารถยึดคืนได้แล้วบางส่วน และสังหารกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบจำนวน 279 คนในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และแม้ว่าขณะนี้สหรัฐจะสั่งเคลื่อนเรือบรรทุกเครื่องบิน USS George H.W. Bush พร้อมกองเรือคุ้มกันเข้าไปยังอ่าวเปอร์เซียแล้ว แต่ผู้นำสหรัฐยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจถึงทางเลือกในการช่วยเหลือและสนับสนุนรัฐบาลอิรัก ซึ่งขณะนี้อิหร่านได้ส่งที่ปรึกษาทางทหารเข้าไปยังอิรักแล้ว แต่แสดงการคัดค้านการแทรกแซงทางทหารของสหรัฐ เพราะเชื่อว่าอิรักสามารถจัดการปัญหาในประเทศได้